ครับ ก็สวัสดีครับพี่น้อง ขอสวัสดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนครับผม พบพ้อพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าววอนคนศรีสะเกษ หรือหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ เอาพี่น้องขับรถผ่านมา พอดีครับ มาพ้อเพิ่นกำลังปลูกพืชไร่สวนผสมเนาะครับเนาะ จักเพิ่นปลูกอีหยังดอก ผมก็บ่ฮู้ ผมขับรถผ่านมา เดี๋ยวผมสิไปถามเพิ่นว่าเพิ่นปลูกอีหยัง เพราะว่าสวนนี่เพิ่นปลูกหลายอย่างนะครับเด้อ ฝั่งทางนี้ก็คือบักบวบ บักบวบกับบักอือ บักอือเพิ่นนั่นเบิดแล้วครับ บักอือนั่นเก็บเบิดแล้ว เหลือแค่บักบวบก็เหลือ บักบวบก็เหลือแหน่บางๆ บ่หลาย ก็พอได้เล็มเพิ่นว่า เอา เดี๋ยวสิมาถามเพิ่นน่ะ เพิ่นปลูกอีหยังหม่องนี้นี่ เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นปลูกหยัง ผู้ปลูกก็ปลูก ผู้หดก็หดเด้อครับ พุงใหญ่ๆนี่ จักผู้ใดดอกนี่ <laughs> พุงใหญ่ๆนี่ มันหด <laughs> บางหันเห็นมันนอนอยู่เฮือนพุ้น ทีนี้มันก็มาหดครับ มาหดซอยพ่อซอยแม่มันเนาะ เดี๋ยวผมสิไปถามเพิ่นปลูกอีหยัง อ้าว เดี๋ยวถ่ายเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นอยู่ ปลูกอีหยัง เขาเฮ็ดการเกษตรกันพี่น้อง บ้านนี้ เขาเฮ็ดทุกครัวเรือนครับ ทุกครัวเรือน เพิ่นสิเฮ็ดการเกษตร ทุกครัวเรือน
เบิดบ้าน เบิดบ้าน เบิดบ้านเลยครับ
เฮ็ดเบิดบ้านเลยบ่
เบิดบ้าน
ปลูกเบิดบ้านครับ บ้านนี้ ปลูกเบิดบ้านทุกหลังคาเรือน บ่ปลูกก็บ่ได้เนาะพี่น้อง บ่ปลูกก็บ่มีเงิน มันก็ต้องหารายได้ สร้างรายได้ให้เจ้าของ เพื่อที่จะอยู่ต่อไป ถ้าบ่ปลูกนอนอยู่ซื่อก็บ่มีเงินคือว่านั่นติ เอาก็สวัสดีครับ คุณพ่อครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ปลูกหยังน้อนี่ครับนี่
ปลูกแฟง ปลูกแฟง
ปลูกบักแพง บักแพงนี่ก็เฮ็ดต้มจืดแกงจืดนั่นล่ะเนาะ
แม่น
โอ้
แกงจืด ต้มกินกับแจ่ว
ต้มจืดแกงจืด เอ้า คือมีดำๆ อีหยังดำๆนั่น
ถุงมันครับ กล้า
เอ้า
กล้า กล้า
เพิ่นถมแล้วพี่น้องก็เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้ นี่แหม่ นี่แหม่ นี่ นี่ นี่
โอ้ นั่น โอ้ย ใส่ฮองพื้นครับ ฮองพื้น
ฮองพื้นคือ
ขี้ไก่อัดเม็ด
ขี้ไก่อัดเม็ด อ๋อ ขี้ไก่อัดเม็ด อันเบี้ยนี่เพาะเองหรือว่าซื้อเขามาครับนี่
ซื้อแต่ในมันนะ
ซื้อแต่ในมาเพาะเอง
ซื้อเมล็ดมัน
ซื้อเมล็ดมาแล้วมาเพาะเอง
เพาะใส่ถุง
เพาะใส่ถุงเอง เอา คือมันมีสองเบี้ย
ใส่ถุงละ
ถุงละสองเบี้ย
แม่น ขุมละสองต้น
ขุมละสองต้น ขุมละสองเครือ
เพื่อล้มเพื่อตาย
เพื่อล้มเพื่อตาย บักแพงนี่จำกัดหน่วยบ่ครับ หรือว่าเอาเครือละหน่วย คือบักอือบ่
บ่
บักแพงนี่บ่จำกัดหน่วย
แพงนี่ออกหลายแฮ่งดี
ออกหลายแฮ่งดี บ่ได้จำกัด อ๋อแบบนั้น
แฟงน้อยบักแฟงน้อยบักแฟงเก็บอ่อน
บักแพงเก็บอ่อนแกงจืดนี่ล่ะเนาะ หน่วยละ2 โล 3 โล
ผัดก็ได้ แกงเผ็ดแกงหยังใส่ได้เบิด ขอหน่วยน้อยๆ พอแขนนี่
เนื้อที่ที่ปลูกนี่หลายบ่ครับเครื่องไร่ได้บ่
เออหันละเครื่องไรนี่
ประมาณเครื่องไร่เนาะ
เพราะว่า เก็บหัวสิไข่ออกกะบ่อยากให้ว่าง
อ๋อพื้นที่หม่องนี้แต่ก่อนเพิ่นปลูกหัวสิไคร้พี่น้องปลูกตะไคร้ เพิ่นนี่เพิ่นรื้อตะไคร้ออก เพิ่นก็เลยบ่อยากให้พื้นที่ว่างก็เลยสิปลูกบักแพงใส่อันเสริม
ปลูกเสริมไว้
ปลูกแพงแทนไว้แทนหัวสิไคร้ไว้
เดี๋ยวมันได้
คือบ่ปลูกหัวสิไคร้คือเก่าหัวสิไคร้มันเป็นหยังคือจังบ่ปลูกครับ
ไข่ก็ดีคือกันแหละครับแต่ว่า
หัวสิไคร้ก็ดีคือกัน
ระยะเวลามันสิดนกว่าตัวนี้
อ๋อระยะเวลามันด้นกว่าตัวนี้ตัวนี้เวลามันสั้นกว่าได้ผลผลิตเร็วกว่า
8 เดือนถึง 10 เดือนหัวสิไข่นี่ไปเลย
หัวสิไคร้จักเดือนก็
7 เดือน 8 เดือนพู้นแล้ว
หัวสิไคร้ 7-8 เดือน แต่ว่าหัวสิไคร้นี่ปลูกถิ่มอย่างเดียวบ่ต้องดูแลรักษาแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าอันนี้เฮาต้องดูแลรักษา
รดน้ำใส่ปุ๋ย
รดน้ำใส่ปุ๋ย จักเดือนเฮาจังสิได้ขายนี่บัดนี้
90 มื้อ
90 มื้อ 90 มื้อก็3 เดือน โอ้3 เดือนก็ได้ขาย มันก็แม่นแหล้วเนาะมันก็ไข่กว่าหัวสิไคร้แหล้วเนาะหัวสิไคร้แต่ว่า7 เดือนว่าซั่น
3 เดือนได้ผลผลิต
ตัวนี้3 เดือนได้ผลผลิต ก็คืออยู่ตัวละ เขาทาอยู่ ซอยกันเฮ็ดเด้อพี่น้องนี่ครอบครัวนี่3พ่อแม่ลูก ซอยกันดีดี พ่อเฮ็ดนี่ลูกก็ต้นเฮือนเลยนะปกตินี่ พ่อกับแม่ลงมือลูกก็ฟ้าวมาหดได้
เหงาเลย
ลูกมันก็ฟ้าวฟ้าวมาซอยพ่อซอยแม่ตัวเป็นคนลูกเพิ่น เป็นคนแห้งหมอนี่ คืออยู่คือแห้ง ลูกเพิ่นเป็นคนตัวพี่น้อง
เลี้ยงมาอย่างดี
เลี้ยงมาอย่างดีเพิ่นเลี้ยงมาอย่างดีอบรมสั่งสอนได้ดีอยู่ลูกเพิ่นนี่พ่อแม่เฮ็ดหยังมันส่วนมันหยังตัว คักอยู่
ไข่อยู่
ใครอยู่ใครอยู่
มึงนี่คน
บ่เสียเขา
ไม่ไกล
มันก็หดเนี่ยพ่อกับแม่มันปลูกมันก็หดครับ
ใส่บัวฮดก่อน
อ๋อต้องใส่บัวหดแม่นบ่
ตอนแรกใส่บัวหดก่อน
เพื่อ
มันหน่อยนะ
ต้นมันอยู่ให้มันติด รากมันดอก แล้วก็
เจ้าก็สิได้ใส่สายแม่นบ่
แม่น
อ๋อ พอรากมันออกก็จังว่าสิได้ใส่สาย วิธีการปลูกก็คือใส่พุน อัดเม็ด ขี้ไก่อัดเม็ด ขี้ไก่อัดเม็ดห้องพื้น แล้วเราก็ปลูกเพิ่นก็ปลูกตาม
อย่างเนี้ย
นี่คือวิธีการปลูกเพิ่นเนาะครับเนาะ ลักษณะปลูกก็สิคล้ายๆกันล่ะเนาะ
คล้ายกันละ
คล้ายๆกัน ถ่ายผู้หนึ่งก็แล้ว แล้วผู้หนึ่งเนาะครับ ต้องพูดเมียเพิ่นปลูก เออ
บักอื้อ บักบวบคือกันเบิดล่ะครับ ปลูก
ปลูกก็แบบเดียวกันเบิด
ต้นกล้าพอลงดินได้ มีสองใบสามใบก็ลงดินติละ
ครับ หด
เออ หดพี่น้อง มันหดแล้ว เออ ลูกหด พ่อกับแม่ปลูก ลูกก็หด
หดแท้แม่จะมาหดหัวบ่
เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งบักบวบเพิ่นจักหน่อยเนาะครับเนาะ บักบวบเพิ่นกับพ่อ ได้มื้อละจักถุงบักบวบนี่พี่อันนี่ มื้อเช้าได้เจ็ดแปดถุงอยู่นะ มันบ่ทันไหวแล้ว ถ้ามันได้ปานนั้นน่ะ พี่น้อง บักบวบเพิ่นครับ มื้อเช้า โอ้ย มื้อเจ้าบ่เห็นบ่หน่วยนี่มื้อเช้านี่ มื้อเช้าหน่วยนี่เจ้าบ่เห็นบ่ โอ้ย หน่วยบักใหญ่หนึ่ง มื้ออื่นเก็บได้บ่นี่
เก็บจักหน่อยนี่ละ
เนาะ
เก็บไปห่อไว้
เนาะ ใหญ่โพด โอ้ย บ่ไหวเด้อพี่น้อง ว่าแต่มันสิไหว บ่แม่นได๋ บักบวบเพิ่นยังอยู่ครับ ยังดกอยู่ คือหน่วยอะ สากลากเต็มอยู่ ไหวก็ไหวแต่บักอือครับ ไหวก็ไหวแต่บักอือ เพิ่นไหวแล้วล่ะบักอือนั่น แต่ว่าก็มีอยู่ห่างๆ ก็บ่หลายครับ บักอือเพิ่น
ไปบ่ถ่ายลงยูทูบมื้อเช้า ช่องหนึ่ง ไปบ่ทันดอก
ไปถ่ายของไผ ฮะ
ของยายลี่นั่นน่ะ
ผู้ใด ไปถ่ายของไผเกาะ
ถ่ายของยายลี่ จักผู้ใดบ่รู้
ยายลี่ใด
ที่มื้อเช้าหลาสิเก็บอยู่หั่นน่ะ
อ๋อ ของ บักอือก็ถ่ายดูล่ะ มันถ่ายดูมันก็บ่ไหว มันซ้ำกัน ก็เลยบ่ถ่าย ดกอยู่ พบว่าแต่ไหวมันบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย บักบวบเพิ่น เพิ่นจอมาเรื่อยครับ เอ๊ะ อัน ปกติบักบวบนี่ได้เก็บจักเดือนครับ แล้วค่อยมันสิเบิด เดี๋ยวให้รถใกล้ก่อนจั่งค่อยเว้า เอ้า บักบวบนี่เก็บจักเดือนจั่งค่อยสิเบิด
บวบนี่ ระยะเก็บผลผลิตนี่อยู่ประมาณ 4 เดือนนี่
บ่นับกับตัวปลูกแม่นบ่ แค่เฮาเก็บแค่ผลผลิต
แม่น ประมาณ 4 เดือน
4 เดือนจั่งค่อยสิได้วาย จั่งค่อยสิได้เก็บบ่ได้
4 เดือนนี่ก็ยังอยู่คือเก่า แต่ว่าลูกมันบ่งามก็เลย
อ๋อ
เซาเอาซื่อๆ นี่ล่ะ
คือสิได้ผลผลิตอีหลีก็คือว่า 2 เดือน 3 เดือนเนาะ เดือนที่ 4 ก็ได้เก็บได้อยู่ แต่ว่าลูกก็สิเริ่มบ่งามไป
เดือนกว่าๆ ก็ได้ผลผลิตแล้ว
บักบวบนี่แม่นเนาะ
45 มื้อได้เก็บหน่วย
45 มื้อได้เก็บหน่วยพี่น้อง บักบวบเพิ่นว่า แล้วใช้เวลาเก็บอีก 3-4 เดือน ที่ได้ผลผลิตเต็มๆ ก็คือ 3 เดือนครับ เดือนที่ 4 ก็คือว่าบ่งามแล้ว เออ เอา
นี่ก็ปลูกเดือนตุลา
รับทราบเนาะพี่น้องเนาะ ข้อมูล ศึกษา ผมก็พยายามหาข้อมูลจากเพิ่นล่ะครับ ผู้มันเฮ็ดเกษตร เฮ็ดสวนเกษตร เกษตรกิจพอเพียงเพิ่น เออ ผมก็จะพยายามมาศึกษานำเพิ่น ถามเพิ่น ให้เพิ่นตอบ ให้ข้อมูลให้มันชัดเจนเนาะครับเนาะ เพื่อหยังว่าติ เพื่อผู้บางคนเพิ่นอยากเฮ็ด อยากปลูก เออ ก็อยากให้มาศึกษาจากคลิปก็ได้เนาะครับเนาะ เออ ผู้อยากเฮ็ดก็ได้ มาศึกษาเอาครับ อันร่องกลางคือสิห่างแฮงนะครับ จักเมตรนี่ มันความห่างของมันนี่แหม มัน 3 เมตรพุ้นน่ะ เนาะ โอ้ ระยะช่วงกลางห่างครับ 3 เมตร เออ
เครือมันสิ
3 เมตร
เครือมันสิปกเข้าหากัน
เนาะ เครือมันสิลามเข้าหากัน
แม่น
แต่ว่าอันช่วงนี้มันคือบ่ห่างซะ คือถี่แท้ หรือว่าหม่องนี้มันถี่ได้
ต้นนี้เมตรหนึ่ง
อ๋อ
ความนี่ ความยาวนี่เมตรหนึ่งนี่ ความยาวนี่
อ๋อ ความระยะห่างนี่เมตรหนึ่งนี่ นี่ นี่
แล้วก็เอาเครือเอาทั้งพุ่นเข้ามา ทั้งพี้ออกไป
อ๋อ
ความกว้างมัน 3 เมตร
อ๋อ หมายความว่า เอาเครือฝั่งนี้ต้องมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มาฝั่งนี้ บ่ให้ออกไปพุ้น เพื่อเฮาสิลากสายหดได้ โอ้ เข้าใจพี่น้อง เข้าใจครับ เครือฝั่งนี้นะพี่น้อง นี่ นี่ ฝั่งนี้ครับ บ่ให้ลามไปฝั่งนั้น เออ ต้องให้ลามเข้ามาในครับ ลามให้มาในฝั่งนี้ เออ เพื่อที่จะลากสายหดฝั่งนอกได้ เออ ฝั่งนี้ก็คือกัน เครือหลุมนี่ ก็ต้องลากเข้ามาในฝั่งนี้ครับ เออ เพื่อที่จะลากสายหด อ๋อ เข้าใจครับ เออ มันก็แม่นล่ะพี่น้อง เออ เพิ่นก็มีเทคนิคของเพิ่นเนาะ คันสิปล่อยให้มันไปทับมั่วเบิดมันก็ลากสายบ่ได้ อ้าว พี่น้อง คลิปก็ยาวพอคลิปครับบัดนี้ 11 นาทีกว่าๆ พอประมาณ ถือว่าเป็นคลิปที่กำลังน่ารักน่าลุ้นเนาะครับเนาะ 10 กว่านาที เอา จั่งใดก็ขอขอบคุณพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน เออ จั่งใดก็ขอขอบคุณพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิป ที่เข้ามากดติดตาม กดซับสไครบ์ ถือว่าเป็นความรู้ เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะครับเนาะ ผู้ที่เฮ็ดการเกษตรครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ